ตัวใหญ่นี่จมน้ำตายละ
ตัวใหญ่มาก
<laughs> คนกินเขาบอกตัวใหญ่มาก <laughs>
ผัดเผ็ดกำลังดีเลย
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้สองตัวนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าหลังจาก ห่างหายไปดนนะครับก็ ไป ทำอาชีพ ทางเลือกนะครับก็ เพื่อ เตรียมตัวนะครับเพื่อตกงานนะครับเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ ยังดำเนินอยู่นะครับ เราบ่ฮู้ว่าอนาคตเราสิ ตกงานยามใดนะครับ เราก็ต้อง เตรียมตัวกันนิดนึง อาชีพ ทางเลือกอาชีพเสริมนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็สิเห็นพวก คลิปพวกนี้หลายกว่าตกปลานิดนึงนะครับ ก็เพื่อเพื่อนๆอยากเอาไปเฮ็ดนำ ก็เป็นทางเลือกนะครับเพื่อเพื่อนๆมี มี โอกาสมีไอเดียอหย่างสิเอาไปเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดได้นะครับ ก็มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันอีกเทื่อนึง มื้อนี้ก็จะมาใส่บั้งลันนะครับ เดี๋ยว ได้บ่ได้จั่งใดเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ มื้อนี้เหยื่อกะ เหยื่อมื้อนี้นะครับเหยื่อเป็น เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูหมักไข่เป็ดนะครับ ใส่บั้งลันถ้าตัวน้อยหลายก็สิปล่อยนะครับ บั้งลันมันดีอย่างหนึ่ง เสียบไว้ปล่อยไว้บ้านนะครับเพื่อจะเลี้ยงปลาไหลต่อ <laughs> โครงการเลี้ยงปลาไหลนะครับ ครับก็ เฮาก็ บ่อยากให้มันตายนะครับเรื่องของเรื่องบ่อยากให้มันตาย มันตายแล้วเสียดายมันตัวเล็กตัวน้อยนะครับแทนที่มันสิได้ใหญ่ นะครับ อย่า เสียเวลาครับเดี๋ยวไปใส่กันเลย ใส่หลังสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปพอดีถือขั้นตีเหยื่อปลอมมานำนะครับ เดี๋ยวไปลองตีเหยื่อปลอมเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง กลับมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ กับช่วงบ่ายๆ พอดี ข้าเฮ็ดไอ้ เตาเผาถ่านอยู่นะครับ ก็เลย ให้มาเก็บช่วงบ่ายๆผมก็ไปโอ้ผมลืมหยัง ผมลืมใส่รองเท้าบูทมา <laughs> เป็นหยังครับ สี่ก็ได้เพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งบั้งแรกกันก่อนนะครับ ว่าสิหมานบ่ โอ้ย มีเอียนในบังนะครับ เอ๊ะ บังแรกก็แห้ว แห้ว อ่า บางนี้มีโตนะครับเอ้ยไงพร้อม ครับ นะครับหมานนะครับ <laughs> นึกว่าจะแห้วว่ามีผลงานในเบิ่งนะครับเบิ่งหางครับ หางใหญ่ใช้ได้นะครับ เอ้ย วันนี้กับมันนะครับ หัวทองเหลืองๆเลยนะ เอ้ยตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวนะ เบิ่งทรงคือสิตาย จมน้ำตายครับ โอ้เมือกออกจ้ะ ใส่มันจมน้ำตายนะครับ อีกหลังหนึ่งผมว่าผมใส่ไปแถว อันนี้หลังสุดท้ายนะครับ หันหันบ่หลังไง หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายมันมีตัวนะครับ โอเคครับ ได้สองตัวนะครับมื้อนี้ ตัวสุดท้ายนี่ตาย จมน้ำตาย เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็น อ่า อาจจะเป็นไอ เดี๋ยวหาวิธีใส่ไม้นะครับ ครับก็ไปเอี้ยนสองตัว ตัวหนึ่งใหญ่อยู่นะครับ ตัวใหญ่นี่ตาย จมน้ำตาย เดี๋ยวผมอาจจะหาวิธีใส่ไม้นะครับ เดี๋ยวเป็น อีจู เดี๋ยวลองอีจูมาใส่เบิ่ง ประเด็นคือไม่อยากให้มันตายนะครับ เพื่อมันติดตัวหน่อย เพราะเพราะว่าบั้งลันเนี่ยบางทีมันก็จมน้ำ เอียนมัน คล้ายๆปลาช่อนนะครับ มันต้องใส่อากาศนำ ถ้ามันมีแต่น้ำเลยมันก็อยู่บ่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปเบิ่งตัว ที่บ้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านไปเบิ่งตัวเอียนกันนะครับ อ่าได้สองตัวนะครับมื้อนี้ ตัวใหญ่นี่จมน้ำตายละ
ตัวใหญ่มาก
<laughs> คนกินเขาบอกตัวใหญ่มาก
ผัดเผ็ดกำลังดีเลย
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้สองตัวนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะหาวิธีใหม่นะครับ เพราะว่า มันตายนะครับ จมน้ำตาย ก็เพื่อได้ตัวน้อยก็สิเอามาเลี้ยงนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ